พร้อมไหมคะ
มันทะลุเฟรมเหรอครับ
เฟิร์สวงเหรอครับ
ไม่ถึงอ๋อ
เดี๋ยวกดลิฟต์ลงให้ครับ
โอเค อ่ะวันนี้มาออกคู่เป็นอีเวนต์นะคะอะไรบ้าง แป๊บนึงนะทำหน้าเราหลอกสู้ไป เออ เออได้อีกลูกได้อีก
อ๋อครับ
อ่ะ โอเค อ่ะวันนี้มางานเป็นแฟนคลับคับคั่งมากเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆวันก่อนก็ถามตอนที่เรามีอีเวนต์ครับก็ถามเหมือนกันว่าถ้าเรามีงานทุกวันเนี่ย
ครับ อ๋อใช่
ทุกคนจะยังมาหาเราไหมจะเบื่อกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ทุกคนก็น่ารักมากบอกว่าไม่เบื่อมาหา7วันก็จะมาหา7วัน
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ลาออกมาหาเลย
ผมก็เลยบอกไปว่าลางานพออย่าลาออกครับ
ครับใช่
เออ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ครับเฟิร์สข้าวตังเลี้ยง
เออ
ก็จริงๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาหาพวกเราในวันนี้ครับแต่ว่าพวกพี่ๆรักพวกเราสองคนได้แต่อย่าลืมรักตัวเองกันด้วยนะครับ
โอ้ครับผม
เห็นแฟนๆมาแบบใจมันฟูไหมว่าเออเราจะมีคนที่แบบ support เราเหมือนกัน
ใจฟูครับจริงๆทุกครั้งที่
ที่ออกอีเวนต์
ออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปที่ไหนก็ตามหรือว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เหมือนเรามีกำลังใจอยู่แบบ
ใช่
เยอะมากๆ
เออ
ใช่
อะไรเลยอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วยิ่งอีเวนต์ไหนที่ต้องร้องเพลงหรือต้องแบบต้องมีการเล่นเกมเรารู้สึกว่าพอมีคนมาหาเราเยอะๆมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมันทำให้เราสนุกไปกับการทำงานมากขึ้น
ครับ
วันนี้ร้องเพลงกันด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ตอนเริ่มโชว์อ่ะผมมาบอกว่าเราเคยร้องเพลงของดีๆตรงนี้ไปแล้ว
เออ
ครับ
แล้วข้าวตังลงมาจากเวทีก็อ๋อแต่ว่าสายตายังว่างเปล่าอยู่ว่าตอนนั้นเราร้องเพลงตอนไหนนะ
ตอนไหนนะ
ตอนนี้ก็ยังว่างเปล่าอยู่
ตอนนี้ก็รู้นึกออกแล้วครับนึกออกแล้วใช่
ไม่เอาแล้วใช่ครับก็ตอนนั้นเหมือนมาร้องเพลงของดีๆตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนกันครับ
ครับใช่วันนี้วันอะไรนะครับ
วัน
วันนี้วันพุธเหรอครับ
วันพุธครับวันนี้
วันนี้วันพุธใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
เปล่าเปล่าผมนึกว่าวันนี้วันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆมาที่นี่กันเยอะมาก
คือ เพราะว่าคนมา อ๋อใช่วันนี้มีแบบหลายๆคนมาทำงานที่
ใช่ครับใช่ๆก็แบบ
คนกินพื้นที่แล้วค่ะกินพื้นที่
นี่ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่เยอะมากจริง
วันศุกร์วันเสาร์ก็เลยต้องเป็นวันเดินทางแล้วปะคะ
ๆใช่ครับก็ต้องเดินทางไปบราซิลจริงๆพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็ไปแล้วใช่
จริงๆ ใช่ พรุ่งนี้ครับเดินทางพรุ่ง
เตรียมตัวถึงไหนยังไงนะคะยิ่งใกล้เดินทาง
ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลย
เออฉันก็ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลยเธอ
จริงๆครับเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวคืนนี้กลับไปก็ต้อง
จริง เก็บกระเป๋า
ใช่ก็ต้องไปเก็บกระเป๋าครับ
แค่ชุดเดียวแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งที่นู่น
เอ่
อุ๊ย
บ่ได้นะไม่ได้ครับ
เจ้าเราอย่าเสียชื่อ
อุ๊ย
เขาถามผมแล้วนะยังไม่ทันเริ่มงานเลยเขาถามผมว่าไปรอบนี้จะซื้อของปะ คุณจะช็อปหรือเปล่าผมก็บอกว่าผมยังไม่มี plan ว่าผมจะซื้ออะไรแต่ว่าถ้าไปเดินดูแล้วเจอที่ชอบก็อาจจะซื้อ
เออ ครับก็ จริงๆก็ เออครับเหมือนกันครับเจออะไรชอบก็อาจจะดูจริงๆช่วงนี้ประหยัดครับประหยัดนิดนึงครับ
เขามี plan แล้วเขามี plan แล้วเขามี plan ในใจ
ประหยัดแต่กระเป๋าจะงอกนะจ๊ะ
ครับ
ขากลับนี่งอกไหม
กล้องจับหน้าผมอยู่ตอนคุณพูดว่าประหยัด
ประหยัดครับ ใช
แล้วพูดถึงโชว์ล่ะคะเราเตรียมตัวไป
่
เตรียมยังไงบ้าง
พร้อมแค่ไหนขนาดไหน
จริงๆวันก่อน
เต็มที่ครับใช่เพราะว่าวันก่อนก็เพิ่งซ้อมไปครับ
ใช่
อันนั้นจะเป็นแก๊ง Only Friends ครับก็ซ้อมเตรียมตัวไป
ใช่
fan meet ที่ญี่ปุ่นครับใช่ในส่วนของบราซิลเราก็ซ้อมมาเหมือนกันครับใช่ก็อยากให้แฟนๆ
ใช่ครับ ใช่
ตั้งหน้าตั้งตารอไว้ใช่จะว่าตื่นเต้นมาก
จริงๆจริงๆเป็นเพลงที่เรายังไม่เคยร้องเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นคู่แรกของ GMMTV เลยที่ไปบราซิลแบบตื่นเต้นไหมคะ
ไปเปิดตลาดเลยนะ
อืมตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยู่แล้วใช่เพราะจริงๆโหอย่างที่เราเคยบอกครับว่า คือเราอยู่กันคนละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คนละ time zone
อยู่กันไกลมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วแบบเราดีใจมากที่แฟนๆที่นู่นแบบ support เราตลอดแล้วก็ support เรามาอย่างดีครับใช่วันนี้ก็ได้มีโอกาส ที่จะไปเจอแฟนๆที่นู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ดีใจครับใช่
ดีใจจริงๆผมเห็นหลายๆคนนั่งนับเวลาเขาดาวน์เลยว่าพวกเราจะไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ครับก็เร็วๆนี้แล้วครับอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองครับก็เดี๋ยวเราจะได้เจอทุกคนแล้วครับ
ครับ
เราเคย
ภาษาเตรียมไว้อย่างคะตอนนี้
เออภาษาคำทักทายต้องมาละ
เพื่อนผมนี่มีมุกแล้วนะ
อ่า
เพื่อนผมเนี่ยมีมุกแล้วนะ
เออ
ถามกันก่อน
อย่างไรอย่างไร
อ่าครับ
อ่ะสักหนึ่งมุก
อย่าง
โดนหยิกหลังแน่
ภาษาบราซิลครับผมที่บราซิลทักทายครับทักทายจะพูดว่า
ครับเป็นภาษาเป็น Olá Olá Brasileira fan
อ่า
แต่ว่า
แต่ถ้าคุณตกใจเนี่ย
ก็จะโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหเงียบเลย
โอ้โหเงียบเลยไม่ได้ไม่ได้ครับจริงๆก็มีเตรียมไปครับใช่เพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ
เราก็อยากพูดคุยกับแฟนๆให้ได้มากที่สุดครับผมใช่
ใช่ครับ
เคยคิดไหมว่าเราอ่ะจะมีแฟนๆที่เป็นจากที่แบบทวีปฝั่งนู้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
เอาจริงๆไม่เคยเลย
ปกติเราจะตกเป็นแฟนฝั่งเอเชียกันซะส่วนมากอะเนาะ
ครับอืม โหจริงๆเราก็ดีใจครับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการที่ซีรีส์ที่เราเล่นนะครับสื่อสารได้กับคนทุกคนเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับเขา
ครับ
relate กับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารได้หมดเลยก็ดีใจมากๆครับใช่
ครับ
แล้วก็รวมถึง fan meet ที่จะไปกับเพื่อนๆ Only Friends ด้วยเป็นครั้งแรกที่ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับเป็นครั้งแรกใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างการที่ไป fan meet ที่คนเยอะเหมือนกันนะ
เขาเรียกอะไรมันมีมวลรวมของการถ่ายซีรีส์กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามันตอนถ่ายซีรีส์เราสนุกกันยังไงตอนทำ
เออ
fan meet เราก็สนุกอย่างนั้นครับ
เข้าตังเหมือนมีอะไร
วุ่นวาย <laughs>
ผมใช้คำว่าสนุกแล้วนะ
ไม่เราจะพูดเราเขาเรียกว่าถ้าเราอยู่รวมกันอ่ะเราจะมีความซนบางอย่าง
เออ อ่า
ใช่จะมีความแบบเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้บุ๊กก็จะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วอ่ะเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สข้าวตังข้าวตังข้าวตังฟอดฟอดฟอดนีโอมาร์ค
เดี๋ยวนีโอก็จะอยู่ก็จะโพร่งร้องเพลงขึ้นมาแล้วก็ต่างคนต่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำในสิ่งที่
ตัวเองชอบ
ตัวเองชอบตัวเองรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบต้อง หมายถึงตัวรวมข้าวตังกับเฟิร์สเองทุกคนก็ต้องแบบคอยข้าวตังมานี่เฟิร์สมานี่นีโอมานี่ฟอสบุ๊กมานี่อะไรอย่างเงี้ยมาร์คมานี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะเป็นมวลของความซนๆสนุกสนุกครับ
ครับ อ่าใช่มันจะเกิด ใช่ ใช่ครับ
ใช่
อย่างในซีรีส์เราแบบว่าเราแซบกันลืมอย่างเงี้ยแต่ว่าบนเวทีเราจะโชว์อะไรอะคะเวลาไปกับ Only Friends อะไรอย่างเงี้ย
เอ เวทีเหรอครับกายกรรมครับ
ใช่ อ๋อ <laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ
เราเล่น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 
เอาอีกแล้วเหรอ
เราเล่นครับก็อะไรก็โชว์
อ่า
เป็นธีมแล้วกันใบ้คร่าวๆว่าเป็นธีมแล้วกัน
เอาเป็นธีมใช่เป็นธีมเอาเป็นธีม
ธีม
ใช่ครับแต่
อันนี้สามารถบอกได้ยัง
อุ้ยอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์น่าจะบอกไม่ได้นะครับ
เอาเป็นว่าเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Only Friends ครับ
ใช่ใช่แต่ละโชว์ก็จะมีธีมของโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ
โอเค อีกงานหนึ่ง
อีกงานหนึ่ง
สตาร์ลิมปิก
ครับ
ทุกคนขิงแบบมาเป็นส่วนเป็นไร่จนแบบพื้นที่ประเทศไทยเต็มไปด้วยขิงแล้วเรามีอะไรขิงไหม
จริงเหรอครับ อย่างที่บอกครับ
ตัวตึงครับ
ใช่คนอื่นเขาแบบค่อนข้างกันมาก
เขามั่นมากเลยนะ
เหรอครับ
ๆเราสองคนล่ะมีอะไรจะพูดถึงไหมคะ
เหรอ
เออก็
มั่นใจนะ เรื่องความตึงของตัวครับ
ครับก็ยังอย่างที่บอกครับเตะบอลเป็นคอนเทนต์ครับ
ใช่ครับ
ใช่เราก็ยังยืนยันคำเดิมครับเราเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ
หลายๆคน ใช่ครับ ใช่
ใช่ฮะ
วิ่งขึ้นสนามลงหนึ่งครั้งเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
ใช่
พอแล้วเป็นภาพให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ย
เราวิ่งแล้วนะ
ได้เห็นเขาทางออกกำลังกายแล้วว่าอะไรอย่างนี้
อ่า
พูดแล้วก็แบบเฮ้ยตั้งใจเราตั้งใจ
ถึงแม้เราจะพูดติดเล่นไปอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็
ใช่
ตัวตึงจริงๆครับ
เราก็ตั้งใจแหละหมายถึงว่า
ตึงวิ่งไม่ไหว
เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ย
ตัวตึงเป็นยังไง
<laughs>
ตัวตึงในความหมายที่ว่าเป็นคนที่จะแบกทุกคนเนี่ยเป็นยังไง่
ใช ใช่ใช่อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกภาพหนึ่งที่ไม่เคยได้เห็น
ใช
สั่ญญาไหมว่าจะอยู่ในสนามเกิน10
ใช่ครับ
นาที
จะพยายามครับจะพยายาม
จะพยายามครับ จริงๆมันเป็นแท็กติกนะวันซ้อมที่พวกเราไปซ้อมบอลกันเนี่ยแล้วก็เราทำเป็นออดออดแอดตัวตึง
ครับ
อ่ะ
ปวดหลังบ้างเนี่ยจริงๆมันเป็น
เออ
ให้คู่แข่งตายใจเฉย
ภาพ ใช่
ใช่ครับ
แล้วพอคู่แข่งตายใจวันจริงเนี่ยเราก็จะมีชัยเหนือเขาได้
จริงๆใช่
เอาแล้วเริ่มขิงแล้ว
ครับ
ในส่วนของโชว์หลังงาน
ครับ
กีฬาล่ะคะ part โชว์ของเราใช่ไหม
ก็จริงๆต้องบอกว่าพิเศษครับเพราะว่ายกครับศิลปินจาก
อ๋อใช่ครับ
GMMTV มาโชว์มากมายเลยครับแต่ว่า
จัดเต็มแน่นอนครับ
ใช่แต่ว่าจะเป็นโชว์ยังไงเดี๋ยวอยากให้ทุกคนไปรอเซอร์ไพรส์กันครับ
อ่าโอเคนะ
ครับผม
โอเคครับเรียบร้อยลูก
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
โอล่ากับโอ้โหได้ไหม
ได้
เหรอ
ไม่ได้
อ้อมหลังมาได้อ้อมหลัง ก้มก้มอ้อมหลัง
ขอแป๊บนึง
ได้
ภาพนิ่ง
อ๋อภาพนิ่งเหรอครับ
อ่ะกล้องนี้นะคะเปลี่ยนท่าให้พี่หน่อยอ่ะ
ครับ
ภาพนิ่งนะครับ
จะบอกเขา อ่ะ
ได้ครับบอกก่อนด้วยนะครับภาพนิ่งหรือวิดีโอครับ
ครับ
มือถือฝั่งนี้ด้วยค่ะมือถือฝั่งนี้ด้วยค่ะ โอเค ภาพนิ่งนะ
อ่ะกล้องขวาค่ะกล้องนี้กล้องนี้
ครับได้ครับ
เอากลางลูกกล้องนี้ค่ะ
ครับ เล่นเลยเออ
มองหน้าเฟิร์ส
ได้ครับ
อุ้ยตายแล้ว
อันหนึ่งสองสาม
พี่เขาเป็นสาววายลูก
ขออีกท่าหนึ่งค่ะขออีกท่าหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะสมองไหลก่อนใจเย็นๆหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะเปลี่ยนท่าหน่อยนะโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอทำใจไม่ได้หน่อยทำใจไม่ได้แบบนี้ชอบทำนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
แรงมาก
เฮ้ย
เออเนี่ยทำใจไม่ได้
เอาเบกิไหม
ขอบคุณค่ะเก่งมาก
เปิด
ครับ
พี่ขอภาพนิ่งกล้องตรงกลางหน่อยค่ะหนึ่ง
ครับ